สวัสดีครับพบกับผมครับดัมซิ่งเมืองสกลนะครับ เรามาพบกับ น้องเล็กเราเหมือนเดิมนะครับวันนี้งาน ขุดดินวิ่งเที่ยวดินนะครับ ใช้รถประมาณ5คันครับอีกคันหนึ่งยังไม่มานะครับกินข้าวอยู่บ้านนะครับ นี่ครับหนึ่งครับแคนเตอร์ครับของผมนะครับสองครับFC 117นะครับอีกคันหนึ่งก็แคนเตอร์เหมือนกันนะครับเป็น175นะครับ อีกคันหนึ่ง T อะไร MPR ครับ115แล้วก็วันนี้จะมีอีกทีมงานหนึ่งนะครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ เป็นรถ โคมาสุ PC 200 รุ่น 8 นะครับ นี่ครับทีมงานของเขาครับ นี้ควันนะครับสุดยอดนะครับ เรื่องฝุ่นเรื่องอะไรครับ ควันไม่มีควันไม่มีจางนะครับ ฝุ่นไม่มีจางเลยนะครับ รถทั้งฝั่งนู้นรถวิ่งประมาณ 7-8 คันนะครับ เพราะว่าเป็น200ตักนะครับ แป๊บเดียวเต็มนะครับ แต่สังเกตดูแล้ว ไปไล่ๆกันนะครับเขาตักเต็มผมก็ไปออกไปตามรอบเหมือนเดิมนะครับ ครับคิวต่อไปจะเป็น117นะครับ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวรอ115ออกมาก่อน บ่อนี้ขุดมาหลายวันแล้วครับเมื่อวาน เสียดายครับไม่ได้ถ่ายให้ครับแดดมันร้อนนะครับ วันนี้ อากาศเย็นขึ้นนิดนึงนะครับ แต่เมื่อวานแดดร้อนเริ่มโอ้มันร้อนเกินไปเลยไม่มีเวลาถ่ายให้ดูนะครับ ลงงานครับแปลงประมาณ300เที่ยวนะครับ ตอนนี้ได้ไปแล้ว200กว่าเที่ยวแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ แล้ว รถวิ่ง5คันนะครับ แบ่งไปแปลง200เที่ยว3คันนะครับ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งประมาณ100เที่ยวนะครับ แปลง100เที่ยวครับเอาแคนเตอร์เข้าอย่างเดียวครับ แล้วก็อีกแปลง200ก็เอา FC 117เข้านะครับ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับ200เที่ยวเหลือประมาณอีกประมาณ 20-30 เที่ยวนะครับ วันนี้น่าจะเสร็จ ส่วนแปลงร้อยก็เพิ่งลงนะครับ แยกนะครับ เดี๋ยวเขาเอางานก่อนหมดก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีอีกทีมงานเข้ามานะครับ แล้วก็ จะมีโซนที่เทใกล้ๆแปลงของผม100เที่ยวก็มีอีกทีมงานเข้านะครับ ทีมงาน ที่ว่าแปลงหัวนะครับ ทั้งหมดนะครับ เป็น KM แล้วแต่มาแปลงหัวทั้งหมดนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับรถแมคโครอีกคันหนึ่ง นี่ครับ ดูก่อนเห็นไหมครับ นี่ครับรุ่น8นะครับ200ตักแป๊บเดียวเต็มปรับตักแป๊บเดียวเต็มนะครับ200ไม่เหมือน นี่ครับแต่ว่า วิ่งแบบธรรมดาธรรมดาเราดีกว่าครับไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าเขาน่าจะเสร็จหรือเปล่าครับไม่แน่ใจแต่เขาออกมาแล้วนะ แต่ว่าเขาอยู่ในป่าตรงนู้นนะครับ นี่ครับรอดู117ออกตัวนะครับเต็มแล้วนะครับ ต่อไปครับเป็นแคนเตอร์นะครับ175นะครับ แคนเตอร์คันนี้จะเป็นแค่รูปร่างภายนอกจะเป็นแคนเตอร์นะครับแต่ข้างในจะเป็นของอิซูซุหมดนะครับเฟืองท้ายอะไรเครื่องเกียร์ของอิซูซุหมดครับเป็นของอะไรผมจำไม่ได้แต่รู้แค่ว่าเป็น175นะครับไม่รู้เครื่องนะครับใครบอกใครรู้ก็ช่วยบอกนะครับ ช่วยบอกด้วยนะครับคอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยว คิวผมไปรอดินนะครับ ภาพจะชัดๆนะครับ ส่วนรุ่น8คันนี้ผมจะไม่ถ่ายนะครับไม่ต้องรอดูนะครับคันนี้ ผมไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับทีมงานนี้ผมจะไม่ถ่ายเลยนะครับ ถ้าถ่ายเป็นบางทีมงานนะครับถ้า ทีมงานรู้จัก กันนะครับ นี่เรามาดูน้องเล็กเราดีกว่านะครับ นี่รถทีมงานเข้ามาแล้วนะครับ นี่ครับ จำได้ไหมครับคันนี้ครับ อันนี้จะเป็นFC 165นะครับ คันที่วิ่งกับผมตลอดนะครับวิ่งกับเขานะครับ นี่เป็น FC 105นะครับไปได้ทุกทีมงานครับคันนี้ อันนี้ก็เหมือนกันครับไปได้ทีมงานแต่ว่าเขาจะประจำอีกทีมงานหนึ่งนะครับทีมงานที่เป็นMark II นะครับ200 120นะครับ Mark II ต้องถ่ายแล้วครับมันร้อนนะครับมันอยู่ข้างนอกไม่ได้เลยนะครับเมื่อวานว่าจะถ่ายให้ดูก็ โอ้สู้แดดไม่ไหวนะครับเมื่อวานร้อนร้อนกว่านี้อีกนะครับ รถก็ไม่มีแอร์ไม่มีอะไรครับกระจกข้างก็ไม่มีครับรับฝุ่นเต็มๆนะครับ นี่ครับอาชีพมันขับรถดำก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยว เห็นว่าเดี๋ยวท้ายปีนะครับอาจจะไปเยือนแถวๆทีมงานฝั่งหนองบัวลำพูนะครับผมว่าผมจะได้ไปหนองบัวลำพูนะครับ รอติดตามนะครับ ว่าเดี๋ยวจะไปเยือนทีมงานอะไรนะครับ อยู่หนองบัวลำพู น่าจะสิ้นปีนี้นะครับ ก็ผมจะไปเข้า ปีใหม่อยู่ หนองบัวลำพูนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแวะดูทีมงานแถวนู้นนะครับ ว่าเขาตักดินเป็นยังไง คิดว่าอยากจะไปอยู่ดูการทำงานของทีมงานอะไรอะซุปเปอร์ยาวนะครับดัมซิ่งซุปเปอร์ยาว ถ้าเห็นคลิปนี้ก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าอยู่แถวไหนครับ เดี๋ยวผมอาจจะได้ไปหานะครับ ฝากถึงดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวด้วยนะครับ เดี๋ยวผมอยากไปดูการทำงานของ สดใสหน่อยนะครับ ว่าเขาทำงานกันยังไงนะครับ ฝากแชร์ให้ซุปเปอร์ยาวดูด้วยนะครับ เตรียมแล้วนะครับ ผมทีมงานเล็กๆนะครับ เดี๋ยวจะไปดู ทีมงานใหญ่ๆกันบ้างนะครับ ว่าเขาจะ ทำงานกันยังไงนะครับ นี่ครับเครื่องดื่มทุกวันนะครับ เที่ยงนะครับ จะไม่เปิดหน้านะครับว่าเป็นอะไรเขาไม่มีสปอนเซอร์เข้านะครับ ถ้าเห็นก็สนับสนุนด้วยนะครับของทีมงาน ขจรศักดิ์แทรกเตอร์นะครับ ดูคลิป รถขุดต่อไปนะครับ ไปไหนทักทายได้นะครับทีมงานนี้ขจรศักดิ์แทรกเตอร์ครับทีมงานเล็กๆเดินทางทั่ว จังหวัดสกลนครนะครับ ครับเขาเริ่มจะสวนกันแล้วครับกับทีมงานของผม ฝั่งนู้นครับ ตัวนั้นเดี๋ยวอาจจะ จอดเสียหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับ โอนไปแล้วครับเอนเตอร์ของผมจะสวนกันตรงนู้นนะครับ ออกทางเดียวกันนะครับฝุ่นนี้คุ้งตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูทางออกด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยว อาจจะไม่ให้ถึงที่เทได้นะครับเดี๋ยววิวจะยาวเกินไปนะครับคนดูจะรำคาญผมเกินไปนะครับ ลมแรงครับเย็นครับแต่ร้อนนิดนึงครับไม่เหมือนเมื่อวานนะครับร้อนมากเลย นี่ครับฝุ่นครับ น้องเล็กเราแอร์เสียแล้วนะครับเมื่อวานครับ เมื่อคืนทำแอร์นะครับล้างตู้แอร์ใหม่ เย็นขึ้นนิดนึงนะครับดีกว่าเมื่อวานครับเมื่อวานได้เปิดประตูขับนะครับแต่ว่าฝุ่นเข้าตลอดโอ้ อันตรายนะครับฝุ่นเยอะ เดี๋ยว เอาครับเจอรถเสียอีกคันนึงครับของทีมงานเขานะครับว่าเป็น รถคันไหนครับจำได้ไหมครับคันนี้เคยวิ่งกับผมอยู่นะครับคันนี้ หยอดไปนะครับเดี๋ยวแหนบหักนะครับเบาๆครับไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้วิ่งเกียร์2ได้นะครับแต่ผมเลือกวิ่งเกียร์1นะครับเดี๋ยว ช่วงล่างผมเสียหมดนะครับนี่ครับป๊อปดัมซิ่งนะครับเสียครับสายครับ คันอะไรสายคันเกียร์หรือเปล่าคะ นี่ครับป๊อปดัมซิ่ง ซ่อมรถเองนะครับ ดูรถนะครับไม่มีรถสายขวาไม่มี ครับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ครับฝาก ไลค์ฝากติดตามแล้วก็อย่าลืมฝากแชร์ให้ถึงดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะไปขอไปดูการทำงานของดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวหน่อยนะครับสิ้นปีนี้ ก็ขอขอบคุณครับ